พอดี ขากลับนี่น้ำท่วมนะครับ จะยังไงดีเนาะ อืม คือรถผมอะเจาะข้างล่างมานะครับ เจาะย้ายสายไฟเข้าไปข้างล่างใต้รถ <coughs> ทีนี้บันเทิงครับถ้าอุดไม่ดีนี่ เน่าเลยนะครับ ดูน้ำโอ้โห แม่เจ้า นี่ครับอาชีพที่น่าขึ้นเงินเดือนมากที่สุดครับ นี่ครับเงินเดือนสามสี่หมื่นให้ไปเลยครับผมเนี่ย โอ้โห โอ้โห ยังกับขี่เรือเลยทีนี้ อ่ะคิดขวาไว้ครับ ไอเราไม่คิดว่ามันจะหนักขนาดนี้ เออ นี่จะจอดไว้นี่ดีวะ <laughs> นั่งแท็กซี่กลับแม่งกลับไปต้องต้องเช็คใต้พรมเลยเนี่ย โอ้โห จักรยาน เอาไงดีครับมอไซค์ลังเลแล้ว หนักจริงครับ อยู่เทิร์นกันครับผม กองชน โอ้โหเฉียดเล็กนิดเดียว โอ้โห รอดไหมเมกา
Oh no!
น้ำเข้านี่ต้องแกะพรมเลยนะครับ
Oh no!
อืม ขนาดรถยกสูงยังไม่ไหว กู เอ้ยจะซ้ายจะขวาก็เหมือนกันหมดเลยตอนนี้ สงสารมอไซค์ครับตอนนี้ คือก็ไม่รู้จะยังไงครับตอนนี้มอไซค์เขาพยายามขี่ตามหลัง ยกขึ้นฟุตบาทเลยครับผมเดี๋ยวรอให้แกยกขึ้นฟุตบาทก่อน อึ๊บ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 ไหวโอเคเพื่อน ขอให้โชคดี จอดทิ้งไว้ก่อนเลยจอดทิ้งไว้ก่อนเลย ขี่ไปเดี๋ยวพัง โอ้โหพี่ยักษ์ โอ้ดูรถแกยก <laughs> รถเดิมๆก็ยังว่าเรา เรามีมอไซค์วิ่งตามหลังอยู่ รถเดิมก็รถเก๋งนี่ครับตายเลยนะครับถ้ารถเก๋งนี่โอ้โห
Oh no!
รถเก๋งไม่อยากจะพูดเลย <laughs> ขนาด นั่นแหละครับ
Oh no! Oh no! Oh no! Oh no!
เดทไปแล้วครับสายมือ โอ้โห จอดได้จอดเลยนะครับรถเก๋ง โอ้ดูฟอร์ดคันนั้นอือเอ้ยดูคนเขาเข็นรถอยู่ โอเคเราต้องเบี่ยงนะครับ ตอนนี้ ขับเกียร์หนึ่งนะครับ
Oh no!
เอาละครับโอ้โห ขึ้นขวาก่อนครับไม่ไหว เดี๋ยวกล่องหลับมาซวยเลย โอเค โอ้โห ดู ผมไม่ประทับใจคันหน้านะครับคันที่เป็นฟอร์ดนะครับดูครับแกลุยแบบ โอเคช่างเขา อีซูซูก็เอาด้วย เอาดีแม็กเอาด้วย แบบนี้เบาได้เบานะครับผมเพราะว่าถ้าลุยไปโอ้โห สงสารมอไซค์ครับ ข้างหลังผมก็มีคันหนึ่งครับ กลับไปต้องรีบเช็คเลยนะครับใต้พรมเนี่ย รู้งี้ผมก็มาช่วงบ่ายกว่าผมก็ไม่ได้ดูด้วยผมคิดว่ามันท่วมแต่ในนิคม ได้ เบาเบามอไซค์มอไซค์ อืม พ้นแล้วครับพ้นแล้วครับเหลือข้างหน้าอีกนิดเดียวนะครับผม เหลือข้างหน้าอีกนิดเดียว โอ้โหแม่เจ้า เดี๋ยวต้องโทรไปบอกช่างโฟกนะครับ ต้องโทรไปบอกช่างโฟกว่าห้ามมาถนนแพร่กษานะครับเดี๋ยว ไม่รู้มาทำงานยัง ขออนุญาตใช้โทรศัพท์นะครับ โอเค เดี๋ยวโทรบอกช่างโฟกก่อนนะครับ ไม่ไหว <laughs> ฮัลโหลมาทำงานยัง
ฮะ
มาทำงานยัง
มาแล้ว
อ๋อ เอารถอะไรมา
มา
มาฝั่งไหน
ฮะ
มาฝั่งไหน
เทวรักษ์
เออดีแล้วถ้ามาไปกระจายใช่ไหมได้จอดแน่นอน <laughs> หยุดแค่
ไม่หาทั่วเหรอ
ท่วมเนี่ยรถนี่ยังไม่รอดเลยเนี่ยโอ้โหยังคาดเลยยังกระเต่าอ่ะ โอ้โหแบบมอไซค์นี่หลับรถเก๋งหลับหมดเลยอ่ะ
รถเก๋งหลับหมดเลยเหรอ
<laughs> แม่งจอดยาวเป็นโลเลยไม่กล้าลุย ในนิคมท่วมเต็มเลย โอ้
ไม่รู้อยู่แล้วเลยตีออกมาตอนแรกไปถึงแยกการไฟฟ้าแล้วไม่มองไปทำไมน้ำมันขังกันนี้วะ แม่งแล้วเข้าเทวรักษ์แม่งเลย ทะลุซอยมังกรมาเนี่ย
โอเคโอเคแค่นี้แหละ
โอเค
ครับผมสวัสดีครับ
ครับ
โอเครู้เรื่องครับดีช่างโฟกมาเส้นแพร่กษา ไม่งั้นหลับครับ แล้วช่างโฟกต่ำเยอะนะครับผม คืบหนึ่งนะครับจากพื้นจากถนน ตำรวจน่าจะปิดการจราจรนะ ให้ไปได้แต่รถยกสูง เอ่อพวกรถเก๋ง เอส ยู วี เงี้ยได้ได้ครับผม แต่ถ้าเป็นรถเก๋งโหลดหรือว่ารถเก๋งเดิมๆก็ยากครับรถเก๋งที่เป็นรถเก๋งอะ ที่ไม่ใช่ เอส ยู วี อะ หลับครับ เราเดี๋ยวกลับไปต้องไปเช็คนะครับเนี่ยตรงเนี้ยครับคมตรงเนี้ยมันมีรูอยู่ที่เดินสายไฟเข้ามา เดี๋ยวต้องกลับไปเช็คนะครับว่ามัน น้ำจะเข้าหรือเปล่า โอเค เราผมรีบกลับบ้านดีกว่าครับเดี๋ยว คนที่บ้านบ่น <laughs> เดี๋ยวไปทำลาบเป็ดกินกันครับผม เทิร์น ใหญ่ยูเทิร์น เดี๋ยวเราให้เขาไปก่อนนะครับ เปิดไฟให้สัญญาณซ้ายขวาครับ ไปได้ โอ้โห อะไรตกวะเนี่ย เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวภรรยาบ่น เดี๋ยว เดี๋ยวดิฟเดี๋ยวดิฟเดี๋ยวดิฟ เป็นบรรยากาศแบบว่าต้องแบบได้นอนดูซีรีส์หรือว่าดูหนังอยู่บ้านนะครับสบายๆอากาศแบบนี้อย่าออกมาข้างนอกเลยครับ ตก ไล่เขม่านิดนึง โอเคถึงซอยแล้วเดี๋ยวนะซอยบ้านเราไม่ท่วมกันแย่เลยครับ กลับไปต้องดูใต้พรมก่อน เฮ้อ ประเทศไทยน้ำรอระบายครับน้ำไม่ได้ท่วมนะครับน้ำรอระบาย <laughs> โอ้ยเบาเพื่อนเอ้ยทิศ เบา นี่ครับถึงร้านแล้ว เดี๋ยวจอดหน้าร้านก่อน เดี๋ยวของลงก่อน โอเคครับผมเดี๋ยวผมจะไปเช็คไอ้ตัวใต้พรมนี้ก่อนนะครับผมว่ามัน หนามหมาเปล่าถ้าหนามหมานี่ภรรยาบ่นอีกแล้ว โอเคครับผม เดี๋ยวก็ เอาของลงกันดีกว่า <laughs> จบคลิปตรงนี้เลยหรือเปล่า โอเคจบคลิปตรงนี้เลยก็ได้ครับ <laughs> โอเคครับผมครับผมสวัสดีครับ